ก่อนจะรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Dota 2 กับ อยู่ในกับฮีโร่
Not a whisper.
Silencer นะครับ ก็ตัวนี้นะครับ คล้ายๆกับ Vindicator ใน HoN นะครับ ทรงคล้ายๆกัน
I cut a path.
มากับ Dragon Knight นะครับ
Attack!
อุ้ยเขาเกือบตาย ตัวปลอมปะวะ ตัวปลอมปะเนี่ย
Killing spree!
อุ้ย
Axe is pleased!
เออ อุ้ย อะไรวะ อะไรกัน
Onward. Warriors of the wood.
ตัวนี้นะครับจะเหมือน พูดไปแล้วเหมือนว่าเหมือน Silencer นะครับ เดี๋ยวอธิบาย skill กันนิดนึง skill หนึ่งนะครับเป็นการ วางเป็นพื้นที่นะครับ แบบนี้ครับ แล้วก็ศัตรูที่อยู่ในวงครับ จะโดนลดเลือดไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะโดน damage เพิ่ม แรงขึ้น 1.7% นะครับ 1.7 เท่าอ่ะ
The enemy's middle tower has surrendered
ไม่ได้เปอร์เซ็นต์ 1.7 เท่า
to gravity!
แล้วก็ skill 2นะครับ ยิ่งเรา INT เยอะยิ่งตีแรงนะ
I make my move.
ครับแล้วก็ถ้าเราฆ่าได้เนี่ย จะได้ INT ถาวรมา แต่ก่อนเราจะฆ่าได้นะครับ เวลาเราตีเขา
Yes.
มันจะ ดูด INT ฝั่งตรงข้ามมานะครับ
Axe is pleased!
เป็นแบบชั่วคราว
Onward.
ครับ แล้วก็ skill 3นะครับเป็นการติ๊กนะครับ
I'm paid for your silence.
ใส่ศัตรูแล้ว
Cut a path.
นับเวลาถอยหลัง มันจะระเบิด หลังจากระเบิดเนี่ยมันจะใบ้ศัตรูนะครับ ulti เป็นการใบ้ทั่ว
Silently.
map นะครับ ก็ใบ้ทุกสิ่งทุกอย่างทั้ง creep ฮีโร่อะไรก็แล้วแต่ใบ้หมดเลยครับ
With quickness. Yes.
ต่อไปก่อน ต่อไปก่อน
I'm under attack.
เฮ้ย เอาเหรอ
Axe is pleased!
เอาเหรอ เอาเหรอเนี่ย
The enemy has a bone to pick with your middle tower.
โอ้
Dominating!
โอ้ เอาวะ
Killing spree!
ออกเป็นอะไรดีวะ
Double kill! Your middle tower is under attack.
ออกเป็นอินวอล์กดีกว่า เข้าง่ายออกง่าย
A step ahead. I make my move. I go.
ตอนนี้ผมว่าผมจะเล่นตีจ๋าเลยนะครับ
Radiant structures are fortified with 12 important vitamins and minerals.
อ๋อ มังกรเจอมังกรว่ะ
I go. You broke the enemy's bottom tower.
อ่ะ นึกว่าตาย
Axe approved! The enemy's top tower has capitulated to superior force.
Silent running.
Axe brought his thesaurus! Ha ha!
เกมนี้ขาดนะครับเนี่ย
Silently.
12-0 ขาดเกิน ขาดแบบงงๆ
Not a whisper.
ทำไมทีมเขาเล่นแบบนั้นวะ โอ้ดอเรนเจอร์
Dominating! Axe is pleased!
เฮ้ยแรงเกินไหมเนี่ย
Radiant's courier has been slain.
โอ้ดอเรนเจอร์ยิงโคตรแรง
Your middle tower is under attack!
A step ahead.
Your middle tower is under attack!
เกมนี้มันขาดเกินว่ะ
Teach them your quiet growl.
โอ้โหวินเลน skill มาครับเมื่อ กี้
I cut a path. I go.
แต่ทีมเขาไม่ค่อยมี carry นะทุกคนตอนนี้
I make my move.
มีก็พ่อหมี
Silently. With quickness.
อุ๊ย
The seeds of fire.
ไปก่อนเลยถอยก่อน
Yes.
โอ้โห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 
Axe is pleased!
Shut you up.
โอ้โห โคตรบางเลย
Yes. A small price. Silent running.
แต่มานาครับตัวนี้ใช้มานาเยอะหน่อยนะ ครับเพราะ skill 2 มัน
Any last word?
Radiant structures are fortified.
ตีเป็นเวทอะใช้มันอ้าวเฮ้ยเฮ้ยวินเลนวินเลน
Mega kill!
โอ้โห
Axe is pleased!
I go.
วินเลนเกินเหตุอุ้ยอุ้ย
Silent running.
เพิ่งเวล5เอง
Catch this!
ไม่ตอนนี้เกมมันขาดจังวะ
As the blades fly!
โอ้ โอ้ ผมตายเนี่ยผมตายเนี่ย
Down.
โอ้
Tower is under attack.
เกิดแล้วครับเมื่อกี้พลาดไปหน่อย
From the ultimate silence, I return.
save หน่อยละเดี๋ยวทีมเขาเกิดแล้วจะแย่นะครับ
I go. I strike. Coin for me. Yes.
กลัวโดนแกงไว้โดนแน่โดนแน่ นี่โดนแน่
Yes.
ดีต่อไปกัน
Shush!
เขาก็กลัวเราพอสมควรนะ วินเลนทีมเขาออกเลย
I make my move.
กลัวว่าออกคนหนึ่งแล้วจะออกหมดเลยเด็ก
I cut a path.
หนีออกเลยเหรอ เกินไปเปล่า
Silently. Not a whisper. Silently.
เผลอๆเกมนี้ไม่หนุกเลยว่ะทุกคน
With quickness. Yes. I cut a path. I make my move.
เขาไม่สู้เลยอ่ะโอ้โห
I wouldn't hear of
แต่ว่านะครับโดต้านะครับถ้าเป็นเกมไว เราก็เจออย่างนี้นะครับ มันตัดสินกันไวนะครับถ้าต้นเกมทีมไหนเกิดมากๆนะครับมันก็ตัดสินไวเลย
Yes. The silence deepens.
เพราะว่ายิ่งถ้าทีมเขายิ่งตายมันก็จะยิ่งเสียตังค์นะครับ
Shut it!
เป็นเทคนิคที่ดีพอสมควรนะครับปกติ
This.
ของเกมนี้ พูดอะไรของผมมัน
Yes.
นั่นแหละครับ ก็เป็นเพราะว่าทีมเขาเล่นพลาดเองด้วยแหละต้นเกม เขาเสียให้เราเยอะนะครับ
Silent running.
Unstoppable!
เราเรนเจอร์เราโคตรมา
The enemy's middle tower has fallen.
โอ้ เราเรนเจอร์ไม่แบ่งเลยเว้ย
My arrows back. And then you can die.
Silently.
ฟินเลนเขาหนีไปแล้ว
Onward. It's a silent.
อื้อหือ
Not a whisper.
เกมไว เกมไวจัด
Yes. Anything.
ชาร์จป้อมด้วย โอ้โห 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 ยันบ้าน อย่างนี้ยันบ้าน อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บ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  โอ้โหโอ้โห ถอยดีกว่าครับ เดี๋ยวจะตายเอา
Middle barracks have fallen. Would have been faster with Axe.
ผมว่าน่าจะจบแล้วล่ะ ขนาดนี้ละ
Onward.
ยังไม่ทันเล่นอะไรเลย
Silently. Yes.
เกมไวมาก 17 นาทีวันนี้
Yes. With quickness. Shut your mouth. I cut a path.
อยากให้ทีมเขาเกิดสักนิดหน่อยวะ <laughs> จะได้หนุกๆนะ
I go.
วินเลนเขามาแล้ว
Coin for me.
เขากลับเข้ามาแล้ว
As the blades fly. Shut up. I make my move.
Puny Radiant hides behind their fortification.
เหมือนดราก้อนไนท์ของเราจะเป็นคนไทยนะครับ
Yes.
พิมพ์มาชัดเจน อ่านง่าย
Not a whisper.
<laughs>
Strygor sprints. I don't even want to hear it. Shut it.
The enemy's top tower has fallen.
Step ahead.
Axe likes.
Exultation! Silent running.
อยากได้ Quicksilver ว่ะ ดอนเรนเจอร์เราหิวคิวนะครับ คือเกมขาดแล้วอ่ะเขาก็เลยหิวคิวหน่อย
Silent. I strike. I'm under attack.
นะ หยอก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 
I make my move.
ไม่หยอกเฉยๆ <laughs>
I go. I cut a path.
โอ้ตกกระตก
Yes.
The enemy's bottom tower has fallen.
จบเลยก็ได้ครับ
I'm paid for your silence.
น่าเบื่อทุกคนตอนนี้
Yes.
เจอทีมดี เกินครับ
I'll cut you down. Yes.
อุ้ย
I go.
นี่แหละ
Onward. A step ahead.
เออ
Silent running. Silently.
<laughs>
Silently.
อุ้ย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 
I make my move.
เจ็บอยู่นะเขาก็ยิงเจ็บอยู่นะแต่ละตัว
Shut your mouth.
ผมไม่รู้จะ present อะไรเลยว่าเกมนี้
Not a whisper.
เกมมันขาดแล้วแบบ คือรอเวลาจบอย่างเดียวแล้วอะตอนเนี้ย
A step ahead. Silent running. Yes. Silently.
โอ้ เล่นบินเล่น
Cut a path.
โอเคเรามี Dragon Knight แทงให้
I go. With quickness.
ครับคนจริงตีบ้าน จบเลยทีมเขาก็คงไม่อยากให้ยื้อหรอก
The enemy's bottom tower has fallen.
เวลาผมโดน อย่างนี้ผมก็อยากให้เขาจบไวๆนะครับ เพราะมันแบบ อีกฝ่ายก็คงไม่ชอบเหมือนกันครับ อุ้ยอุ้ย
Onward.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพ่อหมีมาพ่อหมีมา พ่อหมีมาพ่อหมีมา
The enemy's bottom barracks have fallen. That was spectacular!
พ่อหมีมา
The enemy's bottom barracks have fallen.
โอเค อุ้ยโดนโดน มาไม่ถึงผมหรอก อุ้ยตาย
Double kill!
ผมว่าผมไปจบเลยดีกว่าครับ เกมไวเนอะตอนนี้
Yes. Yes.
เราเรนเจอร์เอาเรื่อง
Push on
เรนเจอร์เอาเรื่อง
I go.
อุ้ยสะท้อนสะท้อนเจ็บเจ็บ เจ็บ โคตรเจ็บ
Yes. Silence is gold.
I thought they warned you not to speak with rangers.
โอเค สามทางครับ
The enemy's top tower has fallen.
Onward.
โอ้โห ตีเขาตายเองนะครับ โดนสะท้อนตายทุกคน เดี๋ยวน่าจะจบได้แล้วครับผมว่า
You now have mega creeps.
บอกเพื่อนจบแล้วครับ
Silence seal.
ดอเรนเจอร์ ดอเรนเจอร์
Meant to see, such as tomorrow.
รอด้วย อย่าเพิ่งตีบ้านรอด้วย
I make my move.
โอ้โหโหโห
Yes.
เอาเลยครับ โอเค
Double kill!
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ดี ไม่ดี ไม่ดี
Mega kill!
โอเค น่าจบได้แล้วครับ ผมว่า
Tower has fallen.
จบจริงแล้ว ตอนนี้ เจ็บว่ะ นกส่งดูดเลือดมาหน่อย โอเคครับ จบไปคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย